ในกรณีที่ลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้นะครับ เจ้าหนี้รายอื่นสามารถที่จะทำการยึดบ้านที่มีการผ่อนชำระอยู่ได้หรือไม่ สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับกฎหมายรอบตัวกับทนายวสวัตติ์นะครับจากประเด็นหัวข้อกฎหมายในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของในกรณีที่ลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้นะครับ เจ้าหนี้รายอื่นสามารถที่จะทำการยึดบ้านที่มีการผ่อนชำระอยู่ได้หรือไม่นะครับ ผมขอแยกอธิบายเป็น 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกการขอสินเชื่อกับทางธนาคาร คืออะไรนะครับ อันดับที่ 2 คือการจำนองคืออะไรนะครับ อันดับที่ 3 กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินเนี่ยเป็นของใครนะครับ อันดับแรกการขอสินเชื่อกับทางธนาคาร นะครับคืออะไร คือการที่เราไปขอวงเงินสินเชื่อกับทางธนาคารมานะครับ เพื่อเอาไปชำระ เงินค่าบ้านค่าคอนโดกับทางเจ้าของโครงการนะครับ ถ้ามีการอนุมัติแล้วก็จะมีการไปโอนกรรมสิทธิ์นะครับ จากเจ้าของโครงการเนี่ย มายังตัวผู้ซื้อนะครับ อันดับที่2นะครับ การจำนองคืออะไร การจำนองนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมีการ ระบุไว้ว่าการจำนองก็คือการเอาอสังหาริมทรัพย์ที่เราไปซื้อมาเนี่ยครับมาจดจำนองกับทางธนาคาร หรือที่เรียกว่าผู้รับจำนองนะครับ การจดจำนองในที่นี้นะครับเพื่อวัตถุประสงค์อะไร กฎหมายบอกว่าเพื่อเป็นหลักประกันการชำระหนี้นะครับ อันดับที่3นะครับกรรมสิทธิ์เนี่ยเป็นของใคร ถ้าดูจากการอธิบายในข้อที่ 1 ข้อที่2นั้นเนี่ยจะเห็นว่าการไปขอสินเชื่อกับทางธนาคารมานะครับ ก็คือการเอาเงินนั้นไปจ่ายให้กับเจ้าของโครงการหมู่บ้านหรือคอนโด เพื่อให้เจ้าของ โครงการหมู่บ้านหรือคอนโดเนี่ยโอนกรรมสิทธิ์มายัง ผู้ซื้อนะครับหรือตัวลูกหนี้นั่นเองนะครับ แล้วในวันโอนกรรมสิทธิ์นั่นนะฮะทางธนาคารเขาจะมีการให้จดจำนองก็คือเอาหลักประกันตรงนี้มาจดจำนองกับทางธนาคาร เพื่อเป็นหลักประกันการชำระหนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าการโอนกรรมสิทธิ์นะครับ หรือการจดจำนองเนี่ยนะฮะกรรมสิทธิ์มันไม่ได้โอนไปยังทางธนาคาร แต่มันยังเป็นของตัวผู้ซื้อนะครับ ดังนั้นในทางกฎหมายเนี่ยเวลาที่เราผิดนัดชำระหนี้กับเจ้าหนี้รายอื่น เจ้าหนี้รายอื่นนั้นเนี่ยสามารถที่จะทำการ ยึดบ้านนั้นเนี่ยออกขายทอดตลาดได้ตามกฎหมาย เมื่อมีการยึดทรัพย์ที่มีการผ่อนชำระอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโดที่ผ่อนอยู่นะครับผลเป็นยังไงนะครับ ผลมันก็คือว่าในกรณีที่ ทรัพย์นั้นเนี่ยเอาออกขายทอดตลาดนะครับ เจ้าหนี้จำนองหรือทางธนาคารเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะได้รับชำระหนี้ก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับ ถือว่าเป็นเจ้าหนี้ชั้นต้นมีสิทธิ์ได้รับชำระก่อนเจ้าหนี้ใด ๆ เลยนะครับ คำถามของทางท่านผู้ชม ก็อาจจะมีคำถามว่าในเมื่อเจ้าหนี้รายอื่นเขารู้อยู่แล้วว่า หนี้เนี้ย เจ้าหนี้จำนองเขามีสิทธิ์ที่จะได้รับชำระหนี้ก่อนนะครับ แล้วเขาจะยึดไปทำไมนะครับ อันดับแรกถ้าเจ้าหนี้รายอื่นเขาตรวจสอบเจอว่ามีอสังหาริมทรัพย์ แม้จะผ่อนอยู่เนี่ยเขาก็จะทำการยึดเพื่ออะไรนะฮะเขารู้อยู่แล้วว่าตัวลูกหนี้เนี่ยพักอาศัยอยู่จำเป็นต้องอยู่อาศัยนะครับ แน่นอนว่ายึดแล้วเนี่ยเขาจะมาชำระหนี้ให้กับ เจ้าหนี้รายนั้นนะครับ เหตุผลที่2นะครับแม้เจ้าหนี้รายอื่นเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่า ธนาคารเป็นผู้รับจำนองนะครับ มีสิทธิ์ที่จะได้รับชำระหนี้ก่อนเจ้าหนี้รายอื่นก็ตาม แต่ว่าเวลาที่เอาทรัพย์ออกขายทอดตลาดเมื่อไหร่นะครับ ถ้าทรัพย์นั้นเนี่ยเขาขายได้ราคานะครับ ก็คือขายได้มากกว่ายอดหนี้จำนองเนี่ยนะครับ เจ้าหนี้รายอื่นเขาก็สามารถที่จะมาต่อคิวที่สามารถ รับชำระหนี้ในส่วนนั้นได้ตามกฎหมายเลยนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็หวังว่าคลิปที่ผมทำขึ้นมานี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทางท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมช่อง YouTube ของผมนะครับ หากทางท่านผู้ชมท่านใดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ